สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือเทรดตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า volume profile มีข้อมูลจากหลายที่เลย ทั้งวิดีโอ บทความ เขาว่ากันว่ามันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญของการเทรดแบบ order flow เลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่แบบอัลกอริทึมเยอะๆนะคะ การอ่านตลาดแบบเดิมๆบางทีมันก็อาจจะยากขึ้น
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจให้คลิกเคลียร์เลยว่า ไอ้เจ้า volume profile เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญ แล้วมันช่วยให้เราเห็นอะไรที่แบบกราฟราคาเปล่าๆอาจจะไม่ได้บอก
ค่ะ คือ volume profile เนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพกิจกรรมซื้อขายจริง ๆ ของคนในตลาดณแต่ละระดับราคาเลยนะคะ ซึ่งมันจะต่างจากพวก level 2 หรือ order book ที่เราเคยดูกัน คือพวกนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้อาจจะโดนพวกอัลกอริทึมความถี่สูง สร้างข้อมูลหลอกๆ ขึ้นมาได้ง่าย
อ๋อ พวก spoofing อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เราตีความสภาพคล่องจริง ๆ ได้ยากขึ้น แต่ volume profile มันอิงจากธุรกรรมที่เกิดขึ้นจริงไปแล้ว มันเลยแบบปลอมแปลงได้ยากกว่ากันเยอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเราดูข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำสั่งที่ตั้งรอ ซึ่งอาจจะถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แบบนั้นสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าจะเริ่มทำความเข้าใจจริง ๆ จัง ๆ เลย volume profile มันคืออะไรครับ ขอแบบง่าย ๆ ก่อน
พูดง่าย ๆ เลยนะคะ มันเป็น indicator ที่ไม่ได้บอกแค่ว่าช่วงเวลาเนี้ยมี volume รวมเท่าไหร่ เหมือนแท่ง volume ปกติที่เราเห็นข้างล่างกราฟ แต่มันจะโชว์เลยว่า ณราคาไหน มีการซื้อขายไปเท่าไหร่บ้างในช่วงเวลาที่เราสนใจ มันเหมือนกับเราเอาแท่ง volume แนวตั้ง มาพลอตในแนวนอนนะคะ ขนานไปกับแกนราคา
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ คือแทนที่จะดูว่าเมื่อไหร่ volume เยอะ เราไปดูว่าราคาไหน volume เยอะแทน แล้วพอเรามีกราฟแนวนอนแบบนี้แล้ว มันมีจุดไหนที่เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษไหมครับ เวลาจะอ่านมัน
มีองค์ประกอบหลักๆ ที่ควรรู้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือ point of control หรือเรียกสั้นๆว่า POC อันนี้คือระดับราคาเดียวเลยนะคะ ที่มี volume หนาแน่นที่สุดในช่วงนั้น
จุดที่แน่นสุดๆ จุดเดียว
ๆ ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นจุดที่ตลาดแบบเห็นพ้องต้องกันมากที่สุด หรืออาจจะสู้กันดุเดือดที่สุดก็ได้ เป็นเหมือนศูนย์กลางความสนใจในตอนนั้นค่ะ
ครับ น่าสนใจ
ถัดมาก็คือ value area หรือ VA อันนี้จะเป็นช่วงราคาแล้วนะคะ ไม่ใช่จุดเดียว เป็นช่วงที่ volume ส่วนใหญ่เกิดขึ้น ปกติก็จะใช้กันประมาณ 70%ของ volume ทั้งหมด แต่บางทีสำหรับมือใหม่อาจจะลองเริ่มที่ 40%ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้เห็นโซนชัดๆหน่อย
แล้วไอ้70%หรือ 40%นี้มันบอกอะไรเหรอครับ
มันก็เหมือนบอกว่าตลาดโดยรวมมองว่ามูลค่ายุติธรรมหรือ fair value ในช่วงเวลานั้นๆ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เป็นโซนที่คนส่วนใหญ่ยอมรับราคา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี High Volume Node หรือ HVN อันนี้คือบริเวณที่ volume หนาแน่นเป็นพิเศษ เป็นกระจุกกระจุกเลยเมื่อเทียบกับรอบๆ พวกนี้มักจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กค่ะ ดึงดูดราคาหรือกลายเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง
เพราะคนเคยสนใจตรงนั้นเยอะ
ถูกต้องค่ะ ตรงกันข้ามก็คือ low volume node หรือ LVN อันนี้คือบริเวณที่ volume บางเบามาก ราคามักจะวิ่งผ่านโซนนี้ไปเร็วเลย เหมือนเป็นสุญญากาศ
ผ่านฉลุย
ค่ะ เพราะตลาดไม่ได้มีความสนใจหรือมีความเห็นอะไรกับราคานั้นๆ มากนัก
โห พอฟังแบบนี้มันเหมือนเราได้แผนที่เลยนะครับ มีเมืองใหญ่ HVN มีทางด่วน LVN อะไรแบบนี้ แล้วนอกจากจุดพวกนี้ ตัวรูปทรงโดยรวมของโปรไฟล์ทั้งวันหรือทั้งสัปดาห์ มันบอกอะไรเราได้อีกไหมครับ
รูปทรงโดยรวมนี่ก็สำคัญมาก ๆ ค่ะ ช่วยบอกเรื่องราวหรืออารมณ์ของตลาดในช่วงนั้นได้ดีเลย หลัก ๆ ที่เจอบ่อย ๆ นะคะ ก็จะมี D shape ค่ะ คล้าย ๆ ตัว D หรือรูประฆังคว่ำ volume จะกระจุกตัวอยู่ตรงกลาง อันนี้จะบอกว่าตลาดอยู่ในภาวะสมดุล หรืออาจจะกำลังพักตัวอยู่ค่ะ
สมดุล คือซื้อกับขายพอๆกันแถวนั้น
ประมาณนั้นค่ะ ต่อมาก็ P shape ค่ะ คล้ายตัว P เลย คือ volume จะหนาแน่นอยู่ด้านบน อันนี้อาจจะแสดงว่ามีการยอมรับราคาที่สูงขึ้น หรือฝั่งซื้อเริ่มคุมเกมได้ อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นขาขึ้น หรือจบขาลงก็ได้ค่ะ
แต่ก็ต้องดูอย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ต้องดูบริบทเสมอ ไม่ใช่เห็น P แล้วจะซื้อตามอย่างเดียว แล้วก็มี B shape ค่ะ อันนี้ตรงข้ามกับ P เลย เหมือนตัว B คือ volume หนาแน่นด้านล่าง ก็อาจจะแสดงว่ามีการยอมรับราคาต่ำลง หรือฝั่งขายแข็งแกร่ง อาจเป็นสัญญาณเริ่มลงหรือจบขาขึ้นค่ะ
ครับผม
สุดท้ายที่น่าสนใจคือ Thin Profile อันนี้รูปทรงจะผอมๆ ยาวๆ เลย มักจะเกิดในวันที่ตลาดมีทิศทางชัดเจนมากๆ วิ่งไปทางเดียวเร็วๆ บ่งบอกถึงความไม่สมดุลอย่างรุนแรง ราคาแค่แบบวิ่งผ่านไป ไม่ค่อยมีการสร้างฐาน volume หนาๆ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็ให้ข้อมูลที่ลึกขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลย เราจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้เทรดจริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ มีแนวทางหลักๆไหมครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ แต่หลักการสำคัญคือใช้ข้อมูล volume profile เป็นตัวช่วยยืนยัน หรือหาจุดเข้าเทรดที่มันมีนัยสำคัญทางสถิติมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น 1 คือใช้ HVN หรือขอบเขตของ value area VA จากช่วงเวลาก่อนหน้า เช่น ของวันก่อนหน้า มาเป็นแนวรับแนวต้าน
อ๋อ ใช้ของเก่ามาอ้างอิง
ใช่ค่ะ พอราคากลับมาทดสอบโซนพวกเนี้ยก็มีโอกาสที่ราคาจะหยุดหรือกลับตัว เพราะเรารู้ว่าตรงนั้นเคยมีคนซื้อขายกันเยอะ
ครับ ครับ
2 คือหาโอกาสเทรด breakout หรือ breakdown ผ่านโซน LVN ค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นโซนที่volume บาง ถ้าหากราคามันทะลุผ่านไปได้ ก็มีแนวโน้มว่าจะวิ่งไปหา HVN ถัดไปได้เร็ว เหมือนวิ่งผ่านช่องว่าง
น่าสนใจครับ
3 ก็คือใช้รูปทรงของโปรไฟล์ ช่วยประเมินอคติหรือ bias ของตลาดค่ะ เช่น ถ้าเราเห็น P shape เกิดขึ้นต่อเนื่อง อาจจะให้น้ำหนักกับการหาจังหวะซื้อมากกว่า หรือถ้าเห็น B shape เกิดขึ้นหลังจากที่ราคาขึ้นมาเยอะๆแล้ว ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าแรงซื้อเริ่มหมดหรือเปล่า
อืม
แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องใช้ volume profile จาก time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาดูก่อนเสมอ เช่น กราฟรายวันหรือ 4 ชั่วโมง เพื่อสร้างภาพใหญ่หรือบริบทของตลาด แล้วค่อยลงไปหาจังหวะใน time frame ที่เล็กลง เช่น 1 ชั่วโมงหรือ 15 นาที โดยมองหาสัญญาณที่มันสอดคล้องกัน
ไม่ใช่ดูแค่ time frame เล็ก ๆ อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เทรดตามรูปทรงโปรไฟล์อย่างเดียว โดยไม่ดูบริบทเลย อันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็แน่นอนว่าต้องใช้ร่วมกับการบริหารความเสี่ยงเสมอค่ะ ดูว่าจุดเข้าของเราเนี่ยระยะไปถึงเป้าหมาย เช่น HVN หรือ POC ถัดไป มันคุ้มกับความเสี่ยงที่เราจะตัดขาดทุนหรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าประเมิน R multiple นั่นแหละค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้ว volume profile นี่เหมือนเปิดมิติใหม่ให้เรามองกราฟเลยนะ จากเดิมเห็นแค่ราคาขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าตรงไหนที่ตลาดให้ความสนใจจริง ๆ ราคาไหนที่คนส่วนใหญ่ให้คุณค่าหรือสู้กันดุเดือด มันช่วยให้เราเข้าใจ dynamic ตลาดได้ลึกขึ้นเยอะเลย แล้วก็หาจุดอ้างอิงในการเทรดที่มีเหตุผลรองรับมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเหมือนกับเห็นร่องรอยการซื้อขายของพวกรายใหญ่ หรือสถาบันได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ช่วยประเมินได้ว่า ณ ราคาตอนเนี้ยตลาดมันสมดุลหรือไม่สมดุล อุปสงค์หรืออุปทานฝั่งไหนกำลังคุมเกมอยู่ค่ะ
ครับผม ฟังแล้วก็น่าคิดต่อยอดจริง ๆ นะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ คือในเมื่อ volume profile มันช่วยให้เราเห็นโซนที่ตลาดเคยเห็นพ้อง HVN หรือไม่เห็นพ้อง LVN ในอดีต การที่เราเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของโซนเหล่านี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป หรือเมื่อตลาดเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะให้เบาะแสเกี่ยวกับทิศทางในอนาคตได้ดีกว่าแค่การดูระดับราคาพวกนั้นแบบนิ่ง ๆ หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่แต่ละคนต้องลองไปสังเกตและทดสอบกันดูนะครับ